มนุษย์เรา อุปนิสัยใจคอไม่เหมือนกัน ถึงจะเป็นมนุษย์เหมือนกัน ก็มีอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ที่แตกต่างมีความโดดเด่นมีความสามารถ แตกต่างกัน ถูกธรรมชาติสร้างมาไม่เหมือนกัน ธรรมชาติให้พรสวรรค์ไม่ไม่เหมือนกัน บางคนเฉลียวฉลาด ขาวสวย บางคนก็ดูผิวดำ ผิวคล้ำ มีความโดดเด่นไม่เหมือนกัน เฉกเช่นเดียวกันกับพระสมเด็จกรุวัดบางขุนพรหมที่สร้างขึ้น ในกรุเดียวกัน แต่แม่พิมพ์ที่นำมาใช้ในการประดิษฐ์นั้น ไม่เหมือนกันหลวงปู่ สร้างพระกรุนี้ด้วยความเร่งด่วนรีบด่วนเพื่อให้ได้จำนวนพระตามที่ต้องการคือ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ฉะนั้น ผู้รู้ทั้งหลายได้กล่าวไว้ว่ามีการระดมแม่พิมพ์ทั้งหมด มาประดิษฐ์พระกรุบางขุนพรหม พระสมเด็จกรุบางขุนพรหมบางครั้งก็นำแม่พิมพ์มาจากวัดระฆังมาประดิษฐ์ หรือนำพระสมเด็จวัดระฆังมาบรรจุกรุในบางขุนพรหมด้วย สำหรับพระกรุบางขุนพรหมองค์นี้ เป็นกรุที่เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อย ประธานฝ่ายฆราวาสก็คือจอมพลประภาสจารุเสถียร และสีที่ปั๊มบนพระสมเด็จบางขุนพรหมนั้นมีหลายสี ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเรื่องสีบนพระสมเด็จบางขุนพรหมนั้น อาจารย์สุเทพโพมั่น ถ้าผมจำชื่อท่านไม่ผิดนะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญมาก ท่านลงรายละเอียดไว้ว่าสีที่ปั๊มตาประทับในบางขุนพรหมนั้น เป็นอย่างไร สำหรับองค์นี้ตาประทับจะเป็นสีม่วงนะครับ มีเจดีย์บางขุนพรหมจะเป็นสีม่วงลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับแผ่นทองที่ที่เห็นนะครับ เป็นแผ่นทองโบราณสมัยรัชกาลที่ห้า ในวัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง อยู่ภาคกลางติดกับภาคตะวันออกนะครับ ช่วงที่ไม่มีโควิด สิบเก้า นะครับ ช่วงเสาร์อาทิตย์ จะไม่มีแทบจะไม่มีที่เดินเลยทีเดียวนะครับ เพราะทั้งรถทัวร์ทั้งผู้คน มาสักการะองค์พระประธานภายในโบสถ์ซึ่งเป็นโบสถ์เก่าแก่ นะครับ แผ่นทองที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นแผ่นทองที่ อยู่ใต้ฐานของท่านซึ่ง ร่วงลงมาคนที่ดูแลภายใน โบสถ์ ท่านทำความสะอาด ผมเห็นท่านร่วงลงมาอย่างนั้นก็เลยขอบูชาเอา ขอเช่าบูชา ถวายพระป่า ขอแผ่นทองนั้น มาไว้บูชาเป็นสิริมงคลซึ่งตัวผมเองก็ ไม่กล้าเบียดเสียดเข้าไป กับผู้คนมากมายเพราะว่า ผมมีหน้าที่ที่ต้อง รักษาความปลอดภัยร่วมกับ เจ้าพนักงานฝ่ายปกครองและตำรวจ เพราะฉะนั้นแล้ว จึงหมดสิทธิ์ที่จะเข้าไป เบียดเสียด กับผู้คน ผมเห็นแผ่นทองนั้นร่วงลงมาจึงขอบูชาเช่าบูชามา แล้วก็เอามาไว้บน หิ้งพระที่บ้านแล้วก็ สวดมนต์ทุกวันพระไม่เคยว่างเว้น ตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน นะครับ ทีนี้จึงขออนุญาตนำแผ่นทองนั้น มาปิดฐานองค์พระที่หลวงปู่จุดธูปขออนุญาตหลวงปู่ สมเด็จพระพุทธจารย์โตว่าขอให้เป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของท่านในองค์นี้นะครับ สำหรับพระสมเด็จกรุวัดบางขุนพรหมองค์นี้นะครับ ผมจะ ให้พี่ๆดูเนื้อหาสาระ ในองค์พระผ่านกล้องจุลทรรศน์ไมโครสโคปนะครับ ไปกันครับ ให้ดู เนื้อหาสาระขององค์พระล้วนๆก่อนนะครับ ที่เห็นดำๆอยู่นี่นะครับ ไม่ไม่ใช่คราบราดำนะครับ เป็นน้ำมันตังอิ้วนะครับ ที่ผุดออกมาจากผิวพระ พระองค์นี้ประดิษฐ์จาก หอยเบี้ยนะครับ หอยเบี้ยก็คือเงินโบราณนะครับเงินโบราณ ที่ใช้มาก่อนสุโขทัยอีกนะครับ ทุกชาตินานาชาติในช่วงนั้นใช้หอยเบี้ยแทนเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดียไทยนะครับ หอยเบี้ยนั้นมาจากทะเลน้ำลึกจากเกาะมาลดีฟนะครับ ตรงที่เห็นเห็นอยู่นี้ครับ คือน้ำมันตังอิ้วนะครับ ผุดออกมาจากองค์พระ พระองค์นี้ไม่ได้รับผลกระทบ จาก การถูกน้ำท่วมกรุงเทพครั้งแรกๆเลยนะครับ ลองดูว่าลองเสิร์ชทางอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ว่าน้ำท่วมกรุงเทพปีแรกๆนะครับ พศสองสี่กว่าๆนะครับ ผมจำไม่ได้ กับเนื้อหาสาระขององค์พระ ถ้าสแกนก็แคลเซียมคาร์บอเนตมาอันดับหนึ่งเลยนะครับ มีพระธาตุ ถ้ามองดีๆมีทรายเงินนะครับทรายเงิน ทรายเงินทรายทองมีแน่นอนครับ ที่เห็นขาวๆก็คือหอยเบี้ยนะครับดำๆก็คือ น้ำมันตังอิ้วนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหม องค์ที่ขี้เลขี้เลก็คือ ปั๊มที่บางขุนพรหมนะครับ ถ้าองค์สวยๆก็คือเป็นของวัดระฆังนะครับ ของวัดระฆังแล้วนำมาบรรจุกุบางขุนพรหมให้ครบจำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับ นี่ครับน้ำมันตังอิ้วครับพี่ๆอันนี้เป็นแผ่นทองโบราณนะครับ ปิดกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วนะครับ และผมถวายบทสวดมนต์สำคัญสำคัญ ซึ่ง ได้คัดลอกมาจากสามวัดนะครับคือวัดเกตุมบดีนะครับที่สมุทรสาคร และวัดของ พระครูวิมลสังวรคุณนะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์เอกของหลวงปู่ทองมาถาวโรนะครับ วัดป่า เมตตาธรรมนะครับ และของพระอาจารย์สมสิทธิ์ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทองมาถาวโรเช่นเดียวกันนะครับ ผมนำมารวบรวมและเรียบเรียงเป็นหนังสือสวดมนต์ของผมเองนะครับผมเขียนว่า หนังสือวันไหว้พระสวดมนต์สำหรับฆราวาสเล่มหนึ่งนะครับ ช่วงที่ผมไปบวชที่วัดเกตุมนะครับ วัดเกตุมบดี บวชถวาย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ นะครับ รัชกาลที่เก้าแล้วก็บวชถวาย สมเด็จพระเทพนะครับในช่วงนั้นนะครับ ก็จะมีบทสวดคล้ายๆกันผมก็เลยรวบรวมรวมและเรียบเรียงนะครับ ขึ้นมาสวดทุกวันพระไม่เคยว่างเว้นนะครับตั้งแต่ปีหกหนึ่ง นะครับ ผมไปบวชปีห้าเจ็ดนะครับ ปีหกหนึ่ง ผมฝันเห็นในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์ทรงแต่งชุดสูท แล้วก็มายืนอยู่บนบนศีรษะผม ซึ่งผม นอนหันหัว ไป ที่เก็บธงชัยเฉลิมพล ตอนนั้นผมเข้านายหารเวรนะครับ ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วผม ผมนึกว่าผมไม่ได้ฝัน เพราะว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นผมฝัน รุ่งเช้า รุ่งเช้าในภายในอาทิตย์นั้นครับ ผมจึงรวบรวมเรียบเรียงบทสวดมนต์ที่ผม ไปบวชที่วัดเกตุม บดีเนี่ยมาทั้งหมด ซึ่งมีอยู่ในเจ็ดตำนานกับสิบสองตำนานและอยู่ใน อยู่ในตำราสวดมนต์หนังสือสวดมนต์ของวัดป่าเมตตาธรรมของหลวงหลวงปู่ล้อมนะครับ ผมพิมพ์ภายในอาทิตย์เดียวเสร็จแล้วก็ แจกจ่ายให้กับพี่ๆน้องๆที่ชอบการสวดมนต์เหมือนกับผมนะครับ ผมจึงได้ครอบครองพระสมเด็จ วัดบางขุนพรหมและวัดระฆังโดยปาฏิหาริย์จริงๆครับ เพราะว่าปีหกสี่โควิด สิบเก้า ระบาด ไม่รู้ว่าผู้คน ที่เป็นเจ้าของพระเดิม เขาเปิดให้เช่าในราคาไม่แรง ผมมีกำลังทรัพย์พอไขว่คว้าได้ก็ไขว่คว้ามานะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมเช่ามานะครับ ผมก็มา นอนคิดดูว่า เอ๊ะ มีโอกาสเราจะมีโอกาสได้ครอบครองสมเด็จวัดระฆังหรือเปล่า เราคง ไม่ใช่ลูกใช่หลานของท่านคงไม่ได้ครอบครอง แต่แค่คิดแค่นี้ พอคิดไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ครับ พระสมเด็จวัดระฆังเข้ามาโดยปาฏิหาริย์มากๆ แล้วก็ราคาไม่ไม่แรงไขว่คว้าได้ครับ พอไขว่คว้าได้ แต่ก็รวบรวมแล้วก็ ก็ ไม่ถึงหลักล้านครับ แสนกว่าๆครับ ก็ได้หลายองค์อยู่นะครับ รวมทั้งสมเด็จบางขุนพรหมนี้ด้วยนะครับ สำหรับองค์นี้มาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังของของพระสมเด็จบางขุนพรหมองค์นี้นะครับ ตาสีม่วงนะครับ ถ้า ถ้าภาคเหนือจะเป็นสีฟ้านะครับ ที่ผมเคยติดตามเพจของอาจารย์สุเทพโพมั่นนะครับ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องตาประทับเล็บตาสัญลักษณ์ นี่เห็นไหมครับแผ่น แผ่นเงินแผ่นทอง ตรงนี้ ตรงนี้ใหญ่มากครับองค์นี้ครับ สายเงินสายทองตรงนี้ใหญ่มาก ตาสีม่วงนะครับ ตัวนี้แผ่นทองโบราณที่ ที่ ติดมือผมมานะครับมาปิดด้านหลัง ผมจะให้พี่ๆดู พระธาตุ ขาวขุ่นบางองค์มีพระธาตุขาวขุ่นชัดเจนนะครับ ผมพยายาม อันนี้กลุ่มทรายเงินทรายทองครับเป็นกลุ่มเลยครับเนี่ย กลุ่มทรายเงินเป็นทรายทองจะอยู่เป็นกลุ่มเลยครับอันนี้นะครับ เห็นไหมครับอันนี้ทรายเงินทรายทองที่ติดมากับองค์พระนะครับไม่ใช่ ทองคำเปลวที่ผมนำมาปิดเองนะครับอันนี้ไม่ใช่ เห็นไหมครับถ้าท่านอยู่ท่านจะอยู่เป็นกลุ่มเนี่ยเห็นไหมครับทรายเงินทรายทอง ท่านจะอยู่เป็นกลุ่มแบบนี้ชัดเจนครับองค์นี้ เช่นเดียวกันนะครับสมเด็จวัดระฆังก็มีเหมือนกัน กลุ่มของ รอยหนอนด้นปูไตนะครับ คราบน้ำมันตังอิ้วครับ ที่ขับออกมาจากองค์พระนะครับ พระองค์นี้ ไม่ได้รับผลกระทบจากการถูกน้ำท่วมนะครับ บริเวณนี้พระธาตุขาวขุ่นเห็นแล้วครับเนี่ย พระธาตุขาวขุ่นเห็นแล้วครับเห็นพระธาตุขาวขุ่นแล้ว ตรงขอบ ตรงขอบ เห็นไหมครับ มีทรายเงินทรายทองอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้พี่พี่พี่ดูทรายเงินทรายทองกลุ่มทรายเงินทรายทองที่อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงตราสัญลักษณ์สีม่วงเนี่ยครับ เราเห็นช้ำๆนี่ก็คือสีที่ประทับลงไปนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เห็นเด่นชัดเลยตรงนี้เยอะมากครับ สำหรับองค์นี้นะครับพี่ๆ ใครปรารถนาที่จะครอบครองนะครับ ทิ้งเบอร์ไว้นะครับเดี๋ยวผมทักหานะครับ ดูไปดูยิบยิบยับยับเป็นพระธาตุสีชมพูด้วยนะครับ ถ้าแบบนี้ ไม่ ไม่ไม่ติดแม่เหล็กนะครับ สิ่งถ้าถ้าเราเราดูจากกล้องขยายติดแม่เหล็กจะเป็นสี สีเงินเงินนะครับนั่นก็คือไอรอนนะครับ ไอรอนก็คือธาตุเหล็กนะครับ ถ้าสีเป็นสีเงินเงินขุ่นๆเหมือนในสมเด็จวัดระฆัง ถึงจะวิ่งตามแม่เหล็กแรงสูงได้นะครับ เนี่ยตรงนี้ครับขาวๆเนี่ย ส่วนตัวผมนะครับสันนิษฐานว่าเป็นเกศาของหลวงปู่นะครับ ดำๆเป็นเกสรดอกไม้นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับพี่ๆใครท่านใดนะครับปรารถนาที่จะครอบครองนะครับ ทิ้งเบอร์ไว้นะครับเดี๋ยวผมโทรหาพี่ๆเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่ๆเงินไหลกองทองไหลมานะครับ เงินไหลกองทองไหลมาร่ำๆรวยๆกันทุกคนครับ